รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถมือสองทรงหล่อๆมาอีกแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ ถูกใจวัยรุ่นเลยทีเดียวนะคะ ยอดฮิตค่ะทุกท่าน เชฟโรเลตคูดนะคะ รถยนต์สีขาวปี สองพันสิบสอง ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถยนต์ตัวท็อป มีแอร์แบ็ก มี เอ บี เอส นะคะ รถยนต์ปี สิบสอง มีกุญแจรีโมทค่ะ ช่วงล่างดี กระจกไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกด้วยค่ะ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เพลงภายในมีฟังค่ะทุกท่าน เพลงดังซับ สิบ นิ้ว หนึ่ง คู่ power สอง ตัว จอ Android นะคะ แต่งานสีรอบนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ ต้องการความสวยงามไปเก็บงานสีกันหน่อยนะคะ เน้นตามสภาพ ในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ขับขี่ใช้งานได้ปกตินะคะ ล้อแม็กยางก็ยังดีค่ะ ภาษีเต็มเล่มชุดโอนครบ รถอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ อยู่ในตัวเมืองลำปางนะคะคันนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจทักคุยกันได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ให้ใต้คลิป ต้องเน้นโทรและไปดูเองนะคะ เพราะแอดเองก็ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นเองนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ